เลาะดูหมายวันนี้นะครับ จะพานานาไปดูหมายไม่ไกลตัวเมืองนะครับผม หมายนั้นก็คือหมายตรงข้ามสกายวอล์กกาญจนบุรีนะครับผม จุดเริ่มต้นเราเริ่มตั้งแต่หน้าวัดเหนือนะครับผม ข้ามสะพานสมเด็จพระสังฆราชนะครับผม พอขับรถข้ามมาแล้วนะครับผม เราจะมองเห็นลานกว้างๆอยู่ฝั่งซ้ายนะครับผม ให้เราเลี้ยวเข้าไปในลานกว้างนี้เลยนะครับ หลังจากที่เราเลี้ยวมาแล้วเราก็ขับไปริมแม่น้ำเลยนะครับผม ขับไปเรื่อยจนถึงริมแม่น้ำนะครับผม เราก็จะเจอแพนะครับ แพแรกก็จะเป็นแพดับเพลิง แพที่สองก็จะเป็นแพกู้ภัยนะครับผม ถัดจากแพกู้ภัยมาก็จะสามารถตกปลาได้เลยนะครับ นี่นะฮะ ก็จะมีจุดที่สามารถที่จะตกปลาได้นะครับ คือจุดนี้ครับ จุดที่หนึ่งนะครับผม แล้วก็ขับไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะเจอจุดที่ตกปลาได้เรื่อยๆนะครับผมนี่ฮะ จุดที่สองนะครับผม แล้วแต่วันนะครับ บางวันไม่มีแพมาจอดก็ตกได้ยาวเลยนะครับนะฮะ ขับไปเรื่อยๆครับ นี่ฮะ ขับตามมาก็จะเจอบริเวณนี้ก็จะเป็นแพไทยเสรีจอดอยู่นะครับผมเนี่ย ขับไปเรื่อยๆครับผม ไปดูจุดที่สามนะครับผมนี่นะฮะ เห็นมีน้าๆตกปลาอยู่นะครับผม ไปดูกันเลยว่าน้าเขาจะได้ปลาหรือเปล่านะครับผม จุดนี้ก็เป็นจุดที่สามนะครับผม แล้วเลยไปจุดที่สี่ จุดที่ห้า จุดที่หกนะครับผม นี่นะฮะ น้าลงไว้ประมาณสี่คันนะครับผม เราไปดูว่าจะได้ปลาอะไรบ้างนะครับผมนี่นะ นี่นะฮะ ยกปลาแล้ว อ๋อ นี่ครับผมได้ปลาตะเพียนหางแดง โอ้โห ไซส์ใหญ่ด้วยนะครับผม โอ้โห ไซส์ตัว
หมายนี้นะครับผมหมายนู้นมีน้าตกแล้วนะครับผมนี่หมายนี้ตก